โอ้ พัฒนาไวในพริบตาอีหลี สบายดีทุกคน กะตอนนี้อยู่ที่ถนนสีลมนะทุกคน กะมาย่างเลาะเล่นเนาะ หลังจากสงกรานต์ มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลง <laughs> หลังจากสงกรานต์ตอนนี้นะ คนละเรื่องกันเลยกับตอนสงกรานต์ ตอนสงกรานต์สิบ่มีป้ายหาเสียง แต่ตอนนี้ครับป้ายหาเสียงเต็มเลย เห็นเลยพี่น็อต พันธวัฒน์ <laughs> พรรคเปลี่ยนนะทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดของถนนสีลมเลยนะทุกคน ก็เต็มไปด้วยป้ายหาเสียงเลยนะ ก็คือว่าแหละ อยู่ในช่วงแบบว่าหลายๆคนก็หาเสียงอยู่เนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียงจากประชาชนก็สิมาทางพรรคก้าวไกลเนาะ ของคุณพิธานะทุกคน ลิ้มเจริญนะ โดยส่วนตัวบ่าวสติกะ อันนี้คือส่วนตัวเนาะ บ่าวสติกะมักวิสัยทัศน์ของพี่พิธา ลิ้มเจริญเนาะ บ่แม่นมักนำแบบว่าไผก็มักได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวมักแบบว่าการตอบคำถาม แล้วก็มีจุดยืนชัดเจน การแบบว่า เขาเอิ้นอะไร ปราศรัยที่แบบมีจุดยืนเป็นของตัวเองอะนะ ทุกคน นี่แหละก็เป็นบรรยากาศ ณ ตอนนี้นะทุกคน ก็พาทุกคนย่างมาเลาะเล่นเนาะ มาเบิ่งแบบความเจริญของเมืองก็ว่าได้เนาะ หลังจากเล่นสงกรานต์เนาะ มาเบิ่งว่านักท่องเที่ยวหรือว่าคนก็สิมาเดินหลายส่ำเก่าบ่หรือแนวใดเนาะ ก็โดยปกติมื้อนี้บ่าวสติก็มามื้อวันเสาร์เนาะทุกคน เป็นมื้อวันเสาร์ คนก็ตามที่เห็นเลย ก็เห็นย่างแบบเรื่อยๆอยู่ ฝั่งทางนั้นคนก็ย่างหลายคือกัน ฝั่งถนนธนิยะเนาะทุกคน ก็เป็นคลิปที่ได้ลงหลังจากสงกรานต์เนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวสติก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เนื่องจากว่าติดงานแน่ และก็งบในการเดินทางเบิดเนาะ <laughs> สั้นๆเลย จั่งใดก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสติแหน่เด้อ เพราะว่าในการเดินทางมันก็ต้องใช้งบใช้หยังอะนะ สีลม โอ้นี่ อ๋อนี่มาตอนนั้นเพิ่นสร้างอันนี้ที่ว่าเพิ่นเอาไอ้แผงกั้นไว้เนาะทุกคนโอ้ ป๊อดข้างในเลยเข้าไปบ่ได้ดอกเนาะเพราะเพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่เป็นบันไดเลื่อนโอ้ บ่น่าเชื่อว่ะ มาตอนนั้นเป็น มีทันชีตกั้นไว้อยู่เนาะ ก็เลยแบบบ่เห็นความแบบ เปลี่ยนแปลงนี่ โอ้ พัฒนาไว้ในพริบตาอีหลี สุดยอด ปลูกเป็นต้นไม้ต้นหยังเลยนะเต็มไปหมดเลย โอ้ แน่นอนนะ ผู้คนตกแต่งแบบมันสวยงามคือบ่เนี่ยสิเป็นแบบ อารมณ์เป็นแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้เนาะ บ่ถ้าตีบ่แน่ใจว่าเป็นตึกอีหยังอันนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นออกแบบมาเข้ากับสถานที่ ได้ดีเยี่ยมเลยมีบ่อนนั่ง พักผ่อนเนาะสำหรับคนที่มาย่างเล่นคือบ่ซาตีแหละมาย่างเลาะเล่นมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งจังซี่นะก็มีบ่อนพักเช้าบ่อนนั่ง พักผ่อนเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้ นี่แหละคือการแบบว่าเติบโตอย่างรวดเร็วของเมืองไทยเนาะ วังช่วงสงกรานต์นี่ยังปิดแบบว่าบ่ให้คน เห็นอยู่เนาะข้างใน แต่ว่ามามื้อนี้แบบ ว่าเป็นสถานที่ที่ แบบ เป็นสถานที่ที่ พูดได้เลยนะว่าแบบพัฒนาไปหลาย สุดยอดอะดิ นี่แหละเนาะทุกคนประเทศไทยเมืองที่พัฒนา แบบบ่หยุดยั้ง นี่แหล้วเนาะการพัฒนาก็เกิดจากการแบบ หาเสียง การเลือกตั้งเอาคนที่แบบว่า พัฒนาประเทศดีๆขึ้นมาบริหารประเทศเนาะมันก็เจริญ จังซี่นะเนี่ยก็เป็นบรรยากาศ ถนนสีลมณปัจจุบันเลยนะทุกคน โอ้ แป๊บเดียวอ่ะ แป๊บเดียวเปลี่ยนไปเลยนะสีลม สีลมเปลี่ยนไปหลายทุกคน ถ้าจำบ่ผิดประมาณ3เดือน4เดือนเนาะคือช่วงแรกๆที่บ่าวสตีมาเบิ่งถ้าทุกคนอยากรู้ว่าบ่อนนี้มันเป็นจังไดก่อนหน้านี้ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปเบิ่งคลิปที่บ่าวสตีมาสีลมนะทุกคน ก็เบิ่งได้เลยนั่นแหละก็สิเห็นได้เลยว่าความแตกต่างณตอนนี้กับตอนนั้นมันแตกต่างขนาดใดเนาะ ปัจจุบันนี่ก็แบบโอ้ เป็นบ่อนนั่งอย่างดีเยี่ยมเลยมาขนาดนี้แบบว่าน่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะเพราะว่ายัง คือตอนเนี้ยยังบ่ทันได้สำเร็จอย่าง 100% เลย ยอดเลย ตอนนี้แดดประมาณสัก30กว่าองศาเกือบ40เนาะทุกคน ก็ร้อนพอสมควร ร้อนหลายนะแต่ก็อยากมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเพราะว่า คิดฮอด FC ทุกคนนะบ่เห็นแบบว่าทุกคนมาคอมเมนต์แล้วก็แบบโอ้ <laughs> จังไดเด้มันบ่ม่วนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาซาตีเรื่อยๆเนาะทุกคนก็ สิพยายามไปถ่ายหลายๆบอนให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน นะ การนี้ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่บาซาตีอยากมาอัปเดตเนาะ ของถนนสีลมบาซาตีอยากรู้ว่า ไอ้บอนที่เขาเจ้า เอาเมทัลชีทล้อมไว้นะมันเป็นอีหยังมันมามื้อนี้แบบ เพิ่นเปิดอีดีโอ้ได้ฮู้เลยว่า มันเป็นแบบอารมณ์แบบคล้ายๆแบบเป็นบอนนั่งเล่นจังซี่นะเป็นสวนก็ว่าได้นะทุกคน นั่นแหละกระจ่างแจ้งเลย นะ ก็ฝากเลยเด้อทุกคน ก็เขามาเบิ่งเนาะสำหรับคนใหม่ที่เขามาเบิ่งก็กดติดตามให้บาวซาตีและบาวซาตีขอนำทุกคนคนละ หนึ่งการติดตามหนึ่ง Subscribe นะทุกคนเนาะเพื่อบาวซาตีที่มี แรงผลักดันไปเรื่อยๆนะทุกคน บาวซาตีอาจจะ มาบ่ฮอดมื้อนี้เนาะถ้าทุกคนบ่ซอยบาวซาตีจังซี่นะ โอ้เป็นสิ่งที่ น่าภาคภูมิใจสำหรับพี่น้องชาวไทยเนาะ ที่มีบ้านเมืองแบบ ซอยกันพัฒนาซอยกันแบบ เบิ่งแยงบ้านเมืองให้เจริญนะ ดีใจดีบาวซาตีก็เป็นอีกผู้หนึ่งเนาะเป็นคนลาวคนหนึ่งที่ มักฮักในประเทศไทยนะ บาวซาตีมองว่าเมืองไทยมันมีเสน่ห์หลาย ขนาดต่างชาติเนาะก็เจ้ายัง มักทางเอเชียเฮาหรือว่าประเทศไทยเนาะทุกคน นั่นแหละก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บาวซาตีแบบมักฮักในประเทศไทยเนาะ นะ ทุกคน เอาละพ่อแม่พี่น้องกาคลิปนี้ บ่าวสาตีก็สิได้ ขอพักเบรกไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าสิมีหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงไว้ในใต้คลิปด้วยทุกคนว่า ต้องการเบิ่งอิหยังอยากไปไสอยากให้บ่าวสาตีพาไปไสเนาะก็คอมเมนต์ได้เนาะ ขายหมากใหม่ นะก็คอมเมนต์กันไว้นะทุกคนเอาสำหรับคลิปนี้ บ่าวสาตีขอลาไปก่อนอู้แดดแห้งจนหน้าแลหน้ากำเลยตอนนี้ ไปแล้วบ๊ายบาย